สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ EP 3 หลักหน่วยบนนะคะ สูตรใหม่ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่ 1 หลักพันแล้วก็หลักร้อยนะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่ 2 หลักร้อยนะคะ 9 หลักพัน บวกนะคะ 3 หลักร้อย บวกนะคะ 0 ร้อยท้ายนะคะ ครั้งที่ 2 บวกตามด้วย 9 นะคะ คงที่ 9 บวก 3 เป็น 12 บวก 0 เป็น 12 12 บวก 9 นะคะ เป็น 21 เลขเด่นตัวแรกคือ 1 นะคะ 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 1 ได้ 3 เลขที่ออกนะคะ 3 9 2 2 นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ 7 บวกนะคะ 3 บวกนะคะ 7 บวกนะคะ 9 คงที่ 7 บวก 3 นะคะ เป็น 10 บวก 7 เป็น 17 17 บวก 9 นะคะ เป็น 26 6 บวก 1 นะคะ ได้ 7 7 บวก 1 นะคะ ได้ 8 เลขที่ออกนะคะ 2 4 6 6 นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ 9 หลักพัน บวก 2 หลักร้อย บวก 2 หลักร้อยนะคะ แล้วก็บวกตามด้วย 9 คงที่ 9 บวก 2 นะคะ เป็น 11 บวก 2 เป็น 13 บวก 9 เป็น 22 นะคะ 2 บวก 1 ได้ 3 3 บวก 1 ได้ 4 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 2 3 2 4นะคะเข้าที่4หลักหน่วย ต่อมานะคะ5หลักพัน บวก3หลักร้อย บวก3นะคะหลักร้อย บวกตามด้วย9นะคะคงที่5บวก3เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก9เป็น20นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2นะคะ เลขที่ออกนะคะ8 5 2 2นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ1หลักพัน บวก8นะคะหลัก ร้อย บวก5หลักร้อยนะคะ บวกตามด้วย9คงที่1บวก8เป็น9 9บวก5เป็น14 14บวก5นะคะเป็น23 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะคะ เลขที่ออกนะคะ8 6 5 5นะคะหลักหน่วย งวดถัดมานะคะงวดวันที่1กันยายนนะคะ2568 4นะคะหลักพัน บวก8หลักร้อย บวก9หลักร้อย บวก9คงที่นะคะ4บวก8นะคะเป็น12 12บวก9เป็น21 21นะคะบวก9เป็น30เลขเด่นตัวแรกคือ0นะคะ0บวก1ได้1 1บวก1นะคะ ได้2อันนี้เป็นหลักหน่วยบนนะคะสูตรใหม่ สูตรนี้นะคะระยะการเดิน สั้นๆนะคะเพียง5งวด1 2 3 4 5นะคะ ท่านผู้ชมเนาะสามารถนำไปจับกับสูตรหลักสิบนะคะ ที่แอดลงไปก่อนหน้านี้เนาะอันนี้เป็นหลักสิบ EP 2นะคะ ตัวเลขที่ได้เนาะก็คือ 7 7 8 9 นะคะ แล้วก็หลักสิบเนาะ EP 1นะคะ หลักสิบ EP 1ก็คือ 901 เนาะ901 ก็ นำมาจับนะคะนำมาจับกับ หลักหน่วยเนาะ0 012 นะคะ EP 1นะคะ901นะคะ หลักสิบแล้วก็ EP 2 7 8 9เนาะ ส่วน EP 3นะคะ หลักหน่วยคือ012นะคะ แล้วก็หลักสิบนะคะก็จะเป็น7 8 9 0 1นะคะ หลักหน่วยก็012นะคะ ตัวเลขที่ชนกันเนาะ ชนกันที่9แต่ตัวชนบางครั้งก็ ไม่แน่นะคะ บางครั้งก็ไม่มาเนาะ ส่วนตัวนะคะแอดชอบที่790นะคะ หลักสิบ หลักสิบบนส่วนท่านผู้ชมท่านใด ชอบตัวไหนก็ลองนำไปจับคู่ดูนะคะ จับคู่นะคะก็จะได้70 80 90 00แล้วก็01นะคะ71 81 91 01 11นะคะ แล้วก็72นะคะ82 92 02 12ส่วนตัวเนาะแอดก็จะชอบที่7 9แล้วก็0นะคะ คลิปนี้นะคะหลักสิบบนเนาะ901นะคะ EP 1 EP 2 7 8 9 EP 3นะคะ หลักหน่วยนะคะ0 1 2ตัวเลขที่ชนกันเนาะก็จะชนหลักสิบนะคะ ชนกันที่9เนาะ คลิปนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะจับคู่ คลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ